มาส่องคุณป้าติดเกล็ดพญานาคต่อนะครับ
โอ้ย งงเนาะ
วันนี้เห็ดได้หลายหรือยังครับ
มันก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่
ก็เห็ดเนาะ
โตมันกว้างมันใหญ่ออกไปอีก
ครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อนๆนะครับ ตอนนี้เหมือนเตาอบเลยนะครับ
<laughs>
นอกจากงานฝีมือประณีตแล้วต้องทน แดดทนฝนด้วย งานฝีมือ
สวัสดีค่ะ คุณดาวลูกไก่ลุงอยู่ไหนลุงกับป้าไปส่งสารนะคะไปที่สกลนครนะคะแล้วก็ถ้าติดภารกิจเดี๋ยวคงน่าจะ เดินทางไปจังหวัดขอนแก่นต่อนะคะคุณซันนี่ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ คุณพลไทยวันนี้ มีหลายช่องไปไหนกันเงียบ ที่คะคือตอนเช้าเยอะมากนะคะหลายช่องแต่แอดกลับมาที่บ้าน ก็ เงียบนะคะตอนนี้เงียบมากเลยนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะสวัสดี200ท่านนะคะ คุณคณะหมูกรอบ ส่งตัวหนังสือให้ใส่ ขอบคุณนะคะ คุณทำแทนไปไหนกันหมดไม่มีใครเลยแอดก็อยากรู้เหมือนกันอยู่ดีๆก็เงียบเกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้นที่ แอดออกไปดูแบบ ช่องคนอื่นไม่ได้นะคะว่ามีใครไลฟ์อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ถ้ามีช่องไหนที่ไลฟ์
อ๋อ
ก่อนนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ คุณพนันวันดูอยู่จ้าขอบคุณมากค่ะคุณ นะคะ
อายุการใช้งานเพิ่นต้องได้เคลือบอะไรอีกไหมครับ
แอดก็อยากรู้เหมือน
หึ
ไอ้กันฝนกันอะไรมันทนหรือว่าทนอยู่แล้วครับ
มาริโอสวัสดีจ้าขอบคุณมากนะ
มันก็
ต้องได้ลง
บ่ได้โดนปานใดแล้วคันสีบ่ดี
บ่ต้องได้ลงน้ำยาอะไรพิเศษบ่ครับ กับปูนนะหรือว่ามันแข็งแรงอยู่แล้ว
แม่น
ป้องกันลอกล่อน
ก็น่าจะ เดินทางไปขอนแก่นต่อนะคะ
มีรับประกันงานไหมครับ <laughs> 1 ปี5 ปีไม่ลอกล่อน
มันบ่อันนี้ดอกคันสี
บ่ออก
ดีบ่ออกง่ายเป็น 10 ปี
บ่ออกง่ายนะครับ อืม
หมดแล้ว
คุณจำเนียน
จากแล้วมาให้อีกแล้วกำลังปั่นนี้ไม่อยู่
ใครอยู่นะคะ โอเคค่ะใครสนใจก็ รีวิวนะคะรีวิวต่อไปก็คือแอปที่ดู ก็เป็นการติดต่อนะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์ น้องป้าคำใสนะคะ ไปดูสีลมแขนยาวไปดูรอโอเคค่ะ
อุบาทอุบายเหนียวของมึงน่ะ
เฮ้ยใช่จ้ะ
เอาขึ้นยิ่งยวนเตะเสะลงมาอยู่
เฮ้ยละอ่อนเรืออ่อนมีฟิวสมจอยจอยจ้าเลย
ก็ย้อนทัดใจอยู่ไร ใส่บ่มี
สมหมายแอดผมดูอยู่ลาผม เห็นคนสวยเด่น
ถึกน้ำมันก็แล้ว
เกี่ยวของเขาใส่โดนโดน พอดี
แล้วมันขึ้น เก็บบ่ได้เก็บมันโขกมันเหี่ยลงมา
บุญล่าสวัสดิ์นะคะเมื่อคืนดูคลิปน้อง
ข่อยห้องปวดมือ ทำง่ายสบาย ปั๊บน่ะมันเรื่อง ในการ
ตอนนี้ก็
พูดข่อยเขาก็พอหน่อยพอดีเลยว่ะ
กล้วยบ่หน่อย
เฮ้ยฟาดบับเลยพอหน่อยว่ะจบเดี๋ยวว่ะ
มาสนเลยมาโยมาโย
ปุ่นกันเลยบ่
โอ้โอ้ใส่รถเลย
เหนียวดีเหมือนกันพูดข่อย ก็บริการมาเอาปูนเขาเรื่องพอหน่อยไปช่วยนาก่อนทีนึง
เรื่องยังฮะล่ะ
กินมันก็ได้ข้าวสูบยาได้ขานาที
นอนเฮ็ดอีกจัก5 เดือนแล้วท้อง ยาได้
เยี่ยมไปทาละ
บ่หยุดจักเม็ดได้
จะได้กินไก่ได้
กินไก่ลุงพลเบิดพุ่นได้
เป็นของได้นะ
ไก่ผูแล้วเบิดคอกก่อนเนาะ
มีบ่แม่นมีแต่ไก่ไข่บ่ครับ
ไก่ผูแล้วเป็นสิบตัวได้ถ้าไก่ผูแล้วมาให้ขา
<laughs> ไก่ฟูก็มีเนาะ
ไก่ผูบ่ได้ไก่แม่ได้
อ๋อ นี่นะครับก็คือ การทำงานนะครับ
แม่บ่ได้บอกเล่าซื้อหมอใหญ่แน่บอก
ติดเกล็ดพญานาคนะจ๊ะ
หืม
ถ้าเราไม่รู้ว่า
หัวเท่าละ3 โตโลดไม่แซ่บ
หมอใหญ่แล้วว่ามีอยู่
สวยงามไหมครับ กับภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ถึงอะไรก็รักอายกล้องเนาะ
<laughs> นี่ก็คืออัปเดตการสร้างพ่อปู่ปาริจิตนาคานะครับ ที่บ้านกกอกครับ การปั้นเกล็ดนี้ก็ ดำเนินการมา ตั้งแต่ปลายเดือนธันวานะครับ แล้วก็เดือนนี้มกราวันที่ 15 มกรานะครับ ก็งานก็ถือว่าเดินเร็วพอสมควรนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ บรรยากาศเงียบๆนะครับ หลังจากที่ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนตอนเช้านะครับ ที่ลุงพลป้าแตนนะครับ แล้วทีมยูทูบเบอร์นะครับ ได้ปั่นจักรยานไปที่กกอกนะครับ ไม่ใช่สิ จากกกอกไปที่กกตูมนะครับ ระยะทางประมาณ 8 กิโลนะครับ ก็ไปมอบผ้าห่มเครื่องนุ่งห่มให้กับ หมู่บ้านกกตูม ซึ่งมี 2 หมู่บ้านนะครับ ก็ทำพิธีการมอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้มาอัปเดตคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ กับการอัปเดตพ่อปู่ปาริจิตนาคานั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ช่อง adisorn sakonnakhon ได้ผลิต คลิปดีๆให้ทุกท่านได้ชมต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ